เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงาน ศูนย์เรียนรู้ ป่าวังจันทร์ สถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศ ปตท. ตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง ซึ่งตั้งขึ้นบนพื้นที่วังจันทร์วัลเลย์จำนวน สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสามห้า ไร่สำหรับเป็นพื้นที่ศึกษาวิจัยและเผยแพร่องค์ความรู้การปลูกฟื้นฟูป่าหลากหลายรูปแบบ เป็นแหล่งรวบรวมพันไม้หลากหลายชนิด และเป็นพื้นที่ปลูกป่าขององค์กรธุรกิจรายแรกของประเทศ ที่ได้รับการขึ้นทะเบียน โครงการลดก๊าซเรือนกระจก ภาคสมัครใจ ตามมาตรฐานของประเทศไทย หรือ ทีเวอร์ ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการของกลุ่มปตท.อาทิ จุดเริ่มต้นและความสำเร็จของโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ หนึ่งล้านไร่ทั่วประเทศ ที่ขยายผลดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เป็นภารกิจสำคัญของกลุ่มปตท.ในการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ภายในคริสตศักราช สองพันสี่สิบ หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ภายในปีคริสตศักราช สองพันห้าสิบ หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งปตท.เป็นสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศ ปตท.และบริษัทวรุณาประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ได้ร่วมมือในการพัฒนานวัตกรรม การประเมินการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ของป่าไม้ ด้วยเทคโนโลยีการสำรวจระยะไกล เพื่อสร้างรูปแบบการประเมินที่มีความแม่นยำ สามารถใช้ทดแทนการประเมินค่าภาคสนาม อีกทั้งเป็นนวัตกรรมที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานด้านคาร์บอนเครดิต นิทรรศการรูปแบบการปลูกป่าแบบมิยาวากิ ซึ่งเป็นหนึ่งในการปลูกป่าเชิงนิเวศที่มีประสิทธิภาพ โดยปตท.ได้รวบรวมข้อมูลและจัดทำเป็นหนังสือ หลักการและการประยุกต์การปลูกป่าแบบมิยาวากิในประเทศไทย เพื่อเผยแพร่รูปแบบการปลูกป่าดังกล่าวให้เป็นที่รู้จัก และเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงศาสตราจารย์ดอกเตอร์อากิระ มิยาวากิ ผู้เชี่ยวชาญด้านธรรมชาติบำบัดจากมหาวิทยาลัยชิบะประเทศญี่ปุ่น ผู้มีคุณูปการต่องานฟื้นฟูป่าและระบบนิเวศของโลก โอกาสนี้นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือดังกล่าว จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการความร่วมมือ พัฒนาศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตระหว่างกลุ่มปตท.และสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ในการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรสมัยใหม่ โดยเริ่มออกแบบและพัฒนาเมื่อปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโครงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วย การพัฒนาพื้นที่แปลงเกษตรเพื่อการเรียนรู้ กลุ่มอาคารเรียนระบบสาธารณูปโภค ร่วมพัฒนาหลักสูตรฝึกประสบการณ์วิชาชีพ มีบริษัท พี ที ที Digital จำกัด ร่วมพัฒนาฐานข้อมูล เพื่อรวบรวมองค์ความรู้ด้านการเกษตรของศูนย์เรียนรู้อย่างเป็นระบบ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพื้นที่ป่ามหัศจรรย์พันไม้ที่รวบรวมพันไม้ตามกลุ่มที่น่าสนใจอาทิ ไม้มงคล ไม้ในพุทธประวัติ และไม้ในวรรณคดี พื้นที่บริหารจัดการน้ำของศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์เป็นพื้นที่โมเดลป่าสี่แบบ มีรูปแบบการปลูกป่าที่ตอบสนองวัตถุประสงค์การใช้ประโยชน์ที่หลากหลาย ได้แก่ ป่าธรรมชาติ สวนป่าเศรษฐกิจ ป่าไม้ผล และวนเกษตร โดยแปลงวนเกษตรนั้นมีการปลูกผสมผสานระหว่างไม้ยืนต้น มีอายุยาวที่ให้เนื้อไม้ และพืชเกษตรอายุสั้นที่ให้ผลผลิตรวดเร็ว อาทิ การปลูกข้าวสองสายพันธุ์ คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวเหนียวธัญสิริน ซึ่งเป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่ โดยศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และการสาธิตการใช้แอปพลิเคชันคันนา ที่ใช้ในการวิเคราะห์ดิน สภาพอากาศ ความเหมาะสมของพืชพันธุ์ ช่วยให้เกษตรกรวางแผนการปลูกอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งพัฒนาโดยบริษัทวรุณาประเทศไทยจำกัด นอกจากนี้ทอดพระเนตรความก้าวหน้าของโครงการวังจันทร์รวมรัก ปลูกผักแบ่งปัน โดยศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์และชุมชนตำบลป่ายุบใน จากจุดเริ่มต้นของเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน ที่ปลูกบริโภคในครัวเรือนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้พัฒนาสู่การรวมตัวจัดตั้งเป็นศูนย์กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผักวังจันทร์ รวบรวมผลผลิตผักจากสมาชิกโครงการมาวางจำหน่าย โดยได้รับการสนับสนุนพื้นที่ร้านจากสถานีบริการน้ำมันปตท.ป่ายุบใน เป็นการสร้างรายได้ และเกิดกองทุนเพื่อดูแลสมาชิกกลุ่ม ปัจจุบันมีสมาชิก เจ็ดสิบสาม คนจาก แปด หมู่บ้าน มีผลผลิตจากผักกว่า สี่สิบเจ็ด ตัน สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ผักแจกจ่ายต่อให้ชุมชนปีละกว่า สามสิบ กิโลกรัม และยังได้รับพันธุ์สัตว์พระราชทาน เพื่อให้ชุมชนได้เลี้ยงสำหรับบริโภค เพื่อเป็นแหล่งโปรตีนในครัวเรือน สร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน โอกาสนี้ทรงปรุงอาหารเมนู ยำปลูกรัก ผักวังจันทร์ โดยนำผักจากแปลงเกษตรยั่งยืน ในศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ใช้เป็นส่วนประกอบ อาทิ ตะไคร้ พริกตุ้ม ถั่วพู และถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์ เพื่อพระราชทานแก่คณะผู้บริหารกลุ่มปตท.และชุมชน ที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ